สวัสดีจ้าเซนโต สวัสดีครับ FC ครับ
เริ่มได้ยัง
วันนี้พุทธเซนโตอยู่บ้านพักผ่อน แต่จะ มาวิ่งกระตุ้นความเร็วสักโลหนึ่ง pace เท่าไหร่นะหนูจะวิ่ง
345
345 speed 16 ความช้าเอาแค่โลเดียวพอนะครับวันนี้วัน
1 โล
พักบ่ายๆ เอาเร็วจะดูหนังไปด้วย speed เท่าไหร่นะเนี่ยทำไป โอ้ดูซีรีส์ไปด้วย ความชัน2 speed 16 345
จะไปต่อยมวยเลย
จะไปชกมวยได้เลยนี่ ให้เลย345ไปอีก20วินะคะ เลยไปถึง4นาทีอ่ะ เพราะว่ากว่ามันจะรันไป วันนี้ให้เขาลองจัด running form นะครับ นิ่งๆมียิ้มมียิ้ม โลเดียวใส่กระโปรงครับวันนี้ โอ้ เอาให้ FC ดูยาวๆหน่อยไม่ค่อยมีวิดีโอยาวเลยคอนเทนต์อะไรก็ไม่มีกับเขา ยืดตัว แขนหัวไหล่ ดึงเข่าวางเท้า ยืดตัว อย่าเพิ่งสนการ์ตูนอย่าเพิ่งยิ้ม <laughs> ยิ้มได้ แต่อย่าเพิ่งก้มดูมาก นี่ครับ วันนี้วิ่งแค่โลเดียวพอนะครับเดี๋ยวจะลงมา วิ่งระยะ สั้นๆนะครับ ไม่ค่อยได้วิ่งไกลละแต่ว่ายังมีสมัครค้างอยู่ไม่รู้จะวิ่งไหม เป้าหมายเซนโตปีนี้ปลายปีโอ้โห พ่อประเมินไว้อยากให้19นิ่งๆ5โลนะครับ แต่ โค้ชมองข้ามไปเลยอ่ะ โค้ชมองไปที่18กว่าเลยนะครับปีนี้นะ5โล แต่ร่างกายดีๆดูลำตัวอย่าให้มัน เสียจังหวะ เข่าซ้ายขวาให้มัน balance กัน ดูวิดีโอไปด้วย ยังยิ้มได้ไหมเนี่ย <laughs> มีสมาธิสบายๆ เมื่อก่อนวิ่งไม่ได้หรอกครับบนลู่ไฟฟ้าความเร็วนี้ มาในเสื้อลิเวอร์พูลครับจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก วันนี้จะลงสนาม พบกับวูฟแฮมตันหรือเปล่า จะต้องชนะเพื่อนนี้ห่างอาร์เซนอลเป็น7แต้มครับตอนนี้ที่เหลือ4แต้มแล้ว ส่วนเซนโตก็ วิ่งดูการ์ตูนคือเก่า หลังจากวิ่งครบ1โลแล้วเขาก็จะ ดูการ์ตูนของเขาแล้วครับวันนี้ดูทั้งวันเลย นี่ หน้านิ่งๆ ลำตัว จัดลำตัวดีๆ ไม่รู้ดูการ์ตูนเรื่องอะไร แป๊บเดียวจะครบเลยนี่นะ ไม่ถึง300 เมตรก็จะครบโลละ345 ปีนี้นะครับบอกเลย โม้ไว้ก่อนเลย ปีนี้เราจะ19 นาทีนิ่งๆนะครับ5 โล แต่ถูกประเมินไว้ที่18 นาทีกว่า ไม่รู้จะโม้ทำได้ตามโม้หรือเปล่า <laughs> นิ่งนะยังนิ่ง โอ้มาดทำไม ชู2 นิ้วโชว์หน่อยดิ นี่โอ้มาดครับ <laughs> เต้นดีต่างหาก ไป345บนลูกความชัน2ยังเต้นได้ครับ กำลังแข็งแกร่งครับกำลังแข็งแกร่ง อาทิตย์ก่อนฮอร์โมนเปลี่ยนก็จะวิ่งยากหน่อย แต่วิ่งไปถึง4 นาทีอ่ะโอ้อีก15 วิ อันนี้เท่าไหร่แล้วนี่ อ๋อถ้าตามสายพานมันก็จะถึง1 กิโลแล้วแหละ แต่ว่าพ่อให้วิ่งเกินไปอีก ถึง4 นาที โอ้ สบายเลย ก็มีเสียงหอบหายใจเลย นิ่งคักวะ พ่อได้โม่ตัวนี้ วิดีโอว่ามีคอนเทนต์ยังหรอค่ะลงให้เบิ่งซื่อๆ ครบยังลูก โอ้เอาละอะไรจะเกิน อะไร3 รอบอ๋ออู้ นี่จิตใจที่แข็งแกร่งอ่ะ บอกให้วิ่งแค่4 นาทีแต่จะขอวิ่งให้ครบ3 รอบที่ 1,200 เมตรที่ความเร็ว345โอ้โหโหดว่ะ อีกแป๊บเดียวมันจบ 1,500 เมตรจบ 1,500 เมตรลงไป330ก็ ความเร็ว10 นาทีกว่าได้เลยอ่ะ นี่ความเร็วนี้ถ้าวิ่งข้างล่างนะ ถ้าเร่งข้างล่างจบจะจบอยู่ประมาณ11กว่า11ต้นๆโอ้ เฮ้ยแป๊บเดียวถึงแล้วเหรอสวัสดี FC หน่อย โดนแล้วเดี๋ยว FC สิขี่ข้านเบิ้ง โอเคพุทธาขอเดินเล่นก่อนนะคะเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปค่ะสวัสดีจ้า
บ๊ายบายค่ะ